งามเปล่า
ขอดูหน่อยหน้าคงแบบ
ซี
อุ้ย
นี่น่ารัก น่ารัก น่ารัก
แบบทำท่าเนี่ยแบบมันจะปวด
หลับตาทำไมคะยาย เอาถ่ายให้ดู
เวลาทำท่าเนี่ยปวดขา
ขอร้อยช็อต
รวมรวมรวม ไหนเต๋าอ่ะพ่อเต๋าเจมส์
เต๋าอยู่นี่
ต้น
ผู้กองชอบถ่ายรูป
ถูก
หมียักษ์
หนึ่งสองสาม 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 อีกปะ
เอาเอาหน้าตรงๆหน้าเพี้ยม
เอาแบบว่าถ่ายรูปครอบครัว
ถ่ายรูปครอบครัว
ถ่ายรูปพี่บ้านถ่ายรูปครอบครัวหน้าฮามาก
อย่าทำปากเจออย่าทำปากเจออย่าทำปากเจอ
มากปะ
กินเผ็ดเหรอ
จะถ่ายไม่
ตลกเลยดูดิ
ขา
ดูดิตลกมากเลยพี่พีคมากปะ
มา
อันนี้น่าจะไม่ใช่พีคแล้วน่าจะตกลงแล้ว
พีค
ไม่
โอ้โหสอบยาก
มันให้มันให้มันคั่งไว้เลือดจะได้คั่ง
ดาว
ก็จับมือ
โอ้เย็นเจี๊ยบ
สามแผ่น
ไปยืนรวมเร็วยืนรวมเร็วเร็ว
เร็ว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 
ให้ว่างให้ว่าง ค่ะลูก
เขาแขนจะเล็กลง
ไปเร็วไป
มันไม่เกี่ยว
ลองหน่อยดิ
อ่าให้เห็นชัดๆอ้าว
ขาฉันเลย
อันนี้เป็นสภาพเยินนะครับ
หนึ่งสองสามแป๊บ นี่ ย้ายมุม
ย้ายมุม
teleport
ฉันย้าย
ย้ายมามันเข้าล็อกเดิม ย้ายมามันเข้าช้าๆเออโอเคหนึ่งสองสาม ช้าๆเหมือนตาเหล่อะเอาไป <laughs> มาช่องนี้ดีกว่าลูกช่องนี้เออโอเค
อะไรคะ
เดี๋ยวขออนุญาตขอขอเดี่ยวด้วยนะครับ
โอเคครับเอาบังน้องหนึ่งสองสาม
หลายๆรูปเลย
เย่
ผู้กองเอาหน้ามาทางนี้หน่อย
ดูมัน
หนึ่งคชาลูกเออหนึ่งสองสาม
โอเคอ่ะ
ครูบอยชอบถ่ายรูป
ครูไม่ชอบถ่ายรูปตายแล้ว
ครูไว้เขาบอกว่าครูไว้ชอบถ่ายรูปอ่ะหนึ่งสองสาม
เอาใหม่เลยคชาหน้าแหงนไปลูก
อย่าแฟดได้ไหม
หนึ่งสอง อุ้ยตายแล้ว
ยิ่งทำใหญ่เลย
ผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่มา
มา
ผู้ใหญ่ชุดงาม
มา
ขับยาก
คชาน่ะไม่เห็นเลยคชามาอยู่ข้างๆดีกว่ามา เออ นั่นแหละ
โอเค
นั่นแหละอ่ะอย่าบังอย่าบัง
บังเลย
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
งามหลาย
ครูกองหนูหนูไม่ใช้แฟลชได้บอกล่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เขาก้มหน้าตัวเอง
แล้วอันนี้ไว้แต่ตะกร้อเหรอนี่ข้างบน
เอาใหม่
หนึ่งสอง
โอเค
หนึ่งสอง
อยากจะรู้ว่าทำไมเด็กเขาถึงหลับ
โอเค
ขออีกทีเมื่อกี้เปิดแฟลช
อยากรู้ว่าทำไมเด็กเขาชอบหลับบ่อย
มา
มันหลับสบายกันตรงนั้นนะ
เมื่อกี้เปิดแฟลช
อันนั้นค่ะอ่ะนี่หนึ่ง
เมื่อวาน
สอง
วันอาทิตย์แล้วดิฉันกับพี่ปุ๊กจอง
หนึ่งสอง
ก็มาเขียนบอกว่า
ทำไมแฟลชมันมาเองอ่ะ
ต้องกดตั้งปิดอ่ะ
อ่ะมา
ไม่ได้นั่งหนูนอน
ขออีกสุดแมนแมนสุดท้ายสุดท้าย
เอามาเอามาปาเลย
โพสเบาๆเฮ้ยขอโพสขอโพสแรงๆทุกคนผม
เอามา ผม ผมไม่ยอม
หนึ่งเอามามามาน้องเจมส์
โพสเซ็กซี่ป่ะโพสเซ็กซี่ป่ะ
หนึ่งสองสาม
โอเคมาไปเตรียมตัว
อ่าพร้อมไหมเด็กๆทุกคนครูค่ะ
แม่นี่เอาเมื่อกี้หนูก็ซ้อมใหญ่
เอายังจอย
แกก็
ตลกนะเฮ้ยโทรศัพท์ไหนมาเนี่ย
มือเย็นปะล่ะ